สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ต้นมะนาวนะคะ จะให้มาดูว่าที่เราใช้ฮอร์โมนจากนมอะค่ะ วันนี้เราฉีดแล้วต้นมะนาวมี ยอดเกิดขึ้นใหม่นะคะ ทั้งที่เราฉีดเพิ่งผ่านไปแค่ 4 วันเองนะคะ ไม่ถึง 5 วันนะคะทุกคน เดี๋ยวให้มาดูนะคะ นี่ค่ะทุกคน เห็นไหมคะ เห็นยอดไหมคะ คือเกิดยอดเยอะมากค่ะ เห็นไหมคะ เอาเป็นว่าถ้า เอาสูตรยาไปใช้นะคะ บอกเลยว่าจะมียอดเกิดขึ้นนี้แหละค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาฉีดพ่นอีกนะคะ ฉีดพ่นไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะมี แตกดอกออกผลนะคะ
ค่ะ
นี้เราก็ต้องมาฉีดพ่นเรื่อยๆนะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็ต้องช่วยมันนะคะ เห็นไหมคะ พื้นที่แคบๆแต่ว่า เราก็ยังต้องปลูกมะนาวเอาไว้นะคะทุกคน เราจะได้มีมะนาวกินนะคะ ถึงแม้กลิ่นมันอาจจะไม่ได้
หอมมาก
มันมีประโยชน์จริงๆค่ะทุกคน นี่ ฮอร์โมนจากนมเป็นไงนะคะ ทำให้ได้ผลดีจริงๆค่ะทุกคนแตกยอด นี้ล่ะค่ะ เราก็ต้องช่วยเขานะคะทุกคน ขยันพ่นหน่อยเขาจะได้ ค่ะ อย่าลืมลองไปทำตามนะคะ ลองไปทำตามดูค่ะ ได้ผลจริงๆนะคะทุกคน โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ